ครับก็ <coughs> เดี๋ยวคงจะมี ตอบคำถามกันนะแต่ผมมีสองเรื่องที่อยากจะยังไงก็อยากจะต้องพูดอันนี้เมื่อเมื่อเมื่อสายๆร้านค้าที่เขาตื่นเต้นว่าเขาจะสามารถ ผมชอบคำหนึ่งก็คือว่าจะสามารถหายใจได้แล้วเนี่ยก็เริ่มเริ่มโพสต์คือผมคิดว่าโรบินฮูดจะไปด้วยร้านเชียร์เราเนี่ยแหละฮะคือถ้าเรามีประโยชน์กับเขาเขาคงจะเชียร์นี่เป็นร้านเล็กๆที่ capture เมื่อเช้านะครับ ก็ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นแต่ผมมีมีมีเรื่องอยู่สองเรื่องที่อยากจะพูดนะครับขอสไลด์ต่อไปจริงๆคือคือทีมงานเราเป็นทีมงานเล็กๆยี่สิบกว่าคนนะครับแต่มีคนที่ช่วยเหลือเราเยอะมากเลยยังไงก็อยากจะพูดบนเวทีนะครับมีตั้งแต่ พี่ๆที่สาขาตอนที่เราเริ่มต้องหาร้านเป็นหมื่นร้านเพื่อให้แอปมันมันใช้งานได้เนี่ยสาขาห้าร้อยสาขาเขาเดินออกไปให้เรานะครับไปช่วยไป ชวนเข้ามา train ถ่ายรูป เขาก็มานะฮะถ่ายรูป food ทำอะไรทำเพื่ออะไรเขายังงงๆอยู่นะแต่แต่สาขาที่ที่ที่แบงค์นี่ช่วยเราเยอะมาก ทีมงาน operation ที่แบงก์ก็ช่วยเราเยอะทีมงาน call center ตอนนี้ก็เราเป็น call center ที่ที่ใช้คนเยอะนะครับเพราะว่าเราคิดว่าคือยังไงเราก็จะอยากให้บริการคือเราอาจจะทางแอปเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้มีฟีเจอร์ครบแต่ผมพยายามจะให้บริการเนี่ยเราถ้ามีปัญหา dispute ข้องใจอะไรโทรมีมีคนรับแน่นอนนะครับแล้วแก้ปัญหาให้ได้จบให้ได้นะครับเป็นเป็น เค พี ไอ ที่เราตั้งไว้ทีมงานที่ train ไรเดอร์หมื่นคนภายในไม่กี่เดือนเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีวันหยุดเลยนะครับอันนี้คือผมก็อยากจะขอบคุณน้องๆที่เขาทำอยู่ไม่รู้เขาจะได้ยินไหมคงจะมีคนบอกเขาจะได้มีกำลังใจนะครับก็มีทีมงานเล็กๆของของ Robinhood ยี่สิบกว่าคนบางคนก็เพิ่งจบมาเลยงงๆต้องมาทำอะไรที่ที่ผมคิดว่าตอนนี้เขาน่าจะอิ่มเอมใจที่เขาอาจจะกำลังจะได้เห็นสิ่งที่เขาทำแล้วมันมีประโยชน์นะครับก็เป็นช่วงทดลองใช้แล้วก็มีร้าน ที่ผม list เขียงสีฟ้าสมบูรณ์ เอส แอนด์ พี คั่วกลิ้งผักสดรสดีเด็ดลีคาเฟ่มอสเบอร์เกอร์เกรฮาวฮาน่า ร้านพวกเนี้ย จริงๆไม่ได้ตอนที่เราไปคุยเนี่ย เขาไม่ได้อะไรจากเราเลยนะฮะแต่เขายอมให้เรา test ก็คือต่อระบบลอง test ลองสั่งก็คือเสียเวลากับเราเยอะมากเลยทั้งนั้นที่เขายังไม่รู้ว่าแอปเรามันจะเล็กเล็กๆแค่ไหนแต่เขาก็ผมว่าเป็นเป็นพันธมิตรที่เราอยากจะขอบคุณนะครับแล้วก็ผมว่าท้ายที่สุดเลยคือ คือสิ่งที่ เราทำอยู่ผมว่าคือเมืองไทยเราโดนแพลตฟอร์มต่างชาติยึดไปจะหมดแล้วนะฮะถ้า mobile banking นี่ถ้าแบงก์ชาติไม่คุ้มครองเราไว้เราก็น่าจะเสร็จไปละแต่ยัง mobile banking ยังอยู่แต่ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเป็น อีคอมเมิร์ซเป็น food delivery คือแล้วแล้ว margin มันก็จะคือเราร้านเล็กๆน้อยๆก็จะได้โรงแรมเล็กๆก็จะได้น้อยลงไปเรื่อยๆผมคิดว่าเราเรามีความพยายามที่จะแน่นอนตอนนี้เป็น ซี เอส อาร์ มันก็จะน่าจะ พยายามที่จะพิสูจน์ว่าเฮ้ยแพลตฟอร์มไทยมันก็น่าจะมีช่องทางเกิดได้นะแล้วมันน่าจะมีประโยชน์ได้ก็หวังว่าเราอาจจะเห็นแพลตฟอร์มลักษณะนี้มากขึ้นนะครับเราเราเองก็เออยังไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงอ่ะวันนี้เป็นการทดลองก็อยากจะฝากฝากแอปเล็กๆไว้ในอ้อมใจทุกท่านนะครับก็ลองติชมได้อย่างที่เรียนครับด่าได้เบาๆนะครับด่าได้เขียนมาได้นะครับเราอยากทำให้มันดีขึ้นอยากให้มันเป็นสังคมที่ที่ที่เกื้อกูลจริงๆและเป็นแพลตฟอร์มที่ ที่สามารถทำให้อย่างน้อยคือร้านเล็กๆ แล้วก็ไรเดอร์เล็กๆเนี่ยได้ประโยชน์แล้วก็ขับเคลื่อนตัวเองมีกำลังใจต่อไปนะครับ ก็อยากจะจบประมาณนี้มีถ่ายรูปเหรออ่าอ่านะครับก็จะขออนุญาตถ่ายรูปสักหนึ่งรูปก่อนที่จะ คิว แอนด์ เอ นะครับอ่าเรียนเชิญตัวเองถ่ายรูปเชิญครับ
ได้ครับ โอเค <laughs> ขอบคุณพี่โจ้มากนะครับ แล้วก็ขอเชิญพี่โจ้อยู่บนเวทีต่อนะครับ ขอทำพิธีกรรมการถ่ายรูปนิดนึงนะครับ เชิญพี่บิ๊กนะครับ เซตแรกนะครับ เป็นสองท่านก่อนนะครับ เป็นพี่บิ๊กแล้วก็พี่โจ้นะครับสองท่าน
ได้ครับ ได้ครับ
กล้องพร้อมครับ
ได้ครับ โอเค ขออนุญาตขออนุญาตสองท่านมองกล้องทางนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ พร้อมครับหนึ่งสองสามอีกหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งสองสามวิดีโอข้างหลังนิดนึงนะครับ ข้างหลังนะครับ
โอเคเชิญต่อเลยไหมเชิญจะได้พูดคุยโอเค
เซตครับผม เซตต่อไปขอเชิญไรเดอร์ครับผม ไรเดอร์จาก Robinhood ครับผม ไรไรเดอร์หล่อบอกต่อด้วยนะครับทุกท่าน
ไรเดอร์ก็สวยนะผู้หญิงอ่ะ
ได้ครับไลไรเดอร์ซ้ายและขวาก็ได้ไรเดอร์ซ้ายขวาก็ได้ครับ โอเคของพี่อาจจะขยับไปนิดนึงก็ได้ครับ เปิดตรงกลางไว้โอเคครับ ได้ครับ ครับ
ต้องถือป้ายหน่อยไหม
อ่าได้ครับ แล้วก็ป้าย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 ตัวเล็กตัวเล็ก ครับได้ครับพี่โจอาจจะขยับนิดเดียวนะพี่นะหนูขยับเข้ามานะลูก เข้ามาอีกนิดนึงลูกคุณหลอกเข้ามาลูก โอเค ขออนุญาตมองกล้องทางนี้ครับ ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งสองสามข้างหลังนะครับ ข้างหลังนะครับ
ต้องดุกดิกไหมอ่ะ
สุดท้ายครับผมขอเชิญทุกเชิญพี่นกด้วยนะครับ เป็นตัวแทน partner ของเราครับผม
ครับ ครับพี่นกชูมือชูนิ้วหน่อย อ่า อย่างนั้นแหละ ครับเอาขออนุญาตขออนุญาตรักกันเยอะๆนะครับ ใกล้ๆกันนะครับ ครับ ใกล้ๆกันได้เลยนะครับ ครับ ขออนุญาตมองกล้องนี้นะครับ โอเค ขออนุญาตกล้องทางนี้นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่งครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม วิดีโอด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังนะครับ
อ่ะโอเคตามนั้น
ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับที่ให้เกียรติถ่ายรูปกันครับผม